คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้สร้างขึ้นจากเค้าโครงความจริงและความเชื่อ อาจมีเนื้อหาที่กระทบกระเทือนจิตใจ และภาพจินตนาการที่ชวนขนหัวลุก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไม่รับประกันว่าฟังจบแล้ว คุณจะกล้านอนคนเดียวหรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่โลกของคนชอบเรื่องผี กับ TeeNeeKhotHian นะโมกูก็ไม่กลัว อยู่ดีไม่ชอบ ชอบลองของ สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกับผมต้อมในพอดแคสต์ TeeNeeKhotHian ที่ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องลี้ลับ สถานที่หลอน สถานที่เฮี้ยน และคลิปนี้เรื่องที่ผมจะเล่าบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่เฉียดการเจอดีที่สุดในชีวิตผม สมัยที่ผมยังเรียน ปวช อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านฝั่งธน ใครเด็กฝั่งธนบ้างขอเสียงหน่อยครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลองดีที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่ผมกับรุ่นพี่ไปลองดีแล้วเจอดีกัน เอาเป็นว่าวงแตกหนีกันหัวซุกหัวซุนไปคนละทางกันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของผม ผมขออุ่นเครื่องด้วยเรื่องหลอนๆของโรงเรียนแห่งนี้ก่อนครับ เพราะที่นี่บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนแบบสุดๆ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังพร้อมกันครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ถ้าชอบเรื่องที่ผมจะเล่า ผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงยิมสนามบาสครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมชอบเล่นบาสมาก เรื่องนี้ผมก็ได้ยินเรื่องเล่ามาจากเพื่อนๆที่เล่นบาสด้วยกัน เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนเย็นศุกร์ที่แล้ว ไอ้เอกมันซ้อมชู้ตลูกโทษอยู่คนเดียวครับ ทุกคนกลับกันหมด และมันเป็นเวรดูแลความเรียบร้อย แสงไฟนีออนในโรงยิมเริ่มกระพริบถี่ๆ เสียงรองเท้าบาสที่เสียดสีกับพื้นไม้ดังเอี๊ยด เอี๊ยด มันสะท้อนไปมาในโถงกว้างจนดูเหมือนมีคนวิ่งอยู่รอบๆตัวมันตลอดเวลา ขณะที่เอกกำลังจะชู้ตลูกสุดท้าย ลุงจื้นภารโรงแกก็เดินมาเคาะไม้กวาดดังปั้ง ปั้ง แล้วตะโกนบอกว่า "เอก กลับบ้านได้แล้ว 2 ทุ่มแล้วนะ จะรอให้มันมาช่วยซ้อมเหรอ?" เอกมันก็ขำๆครับ ตะโกนกลับไปว่า "แป๊บนึงลุง อีกลูกเดียว" พอหันกลับมา ลุงจื้นก็หายไปแล้ว ทิ้งไว้แค่ความเงียบกริบที่นิ่งสนิท ลองคิดดูนะ โรงยิมก็กว้างอยู่แล้ว แถมยังเงียบอีก มันจะวังเวงแค่ไหน จู่ๆ ก็หล่นตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ เสียงลูกบาสกระเด้งดังมาจากอีกฝั่งของสนามที่มืดสนิท ถ้ามองจากอีกฝั่งคือมองไม่เห็นข้างในเลย เอกมันหรี่ตามอง เห็นเงาสูงโปร่งของคนในชุดบาสเกตบอลยืนอยู่ใต้แป้นฝั่งนู้น มันคิดว่าเพื่อนแกล้ง เลยตะโกนด่า "เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวมึงจะโดน ยืนทำห่าอะไรตรงนั้น ออกมา" เงาลึกลับนั้นไม่ตอบครับ แต่มันกระโดดชู้ตลูกบาสลอยละลิ้วข้ามสนามมาหาเอก ลูกบาสลูกนั้นไม่ได้ลอยมาแบบปกติ แต่มันหมุนควงสว่านแหกอากาศมาเงียบๆ ไม่มีเสียงลม จนกระทั่งมันตกลงกระแทกพื้นตรงหน้าเอกดังแชะ เอกก้มลงมอง ลูกที่กลิ้งมาหยุดตรงเท้ามันไม่ใช่สีส้มครับ แต่มันเป็นก้อนเนื้อกลมๆ สีขาวซีด ที่มีเส้นผมพันกันรุงรัง เคลือบไปด้วยเมือกเลือดข้นๆ และที่ทำให้เอกช็อกจนก้าวขาไม่ออกคือ ดวงตาคู่นั้นมันเบิกโพลงจ้องเขม็งขึ้นมาหาเอก ปากที่ไร้ริมฝีปากนั่นขยับพะงาบพะงาบเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เอกเงยหน้ามองกลับไปที่แป้นฝั่งนู้น คราวนี้เงาลึกลับนั่นเดินออกมาจากเงามืดครับ มันใส่เสื้อหมายเลข 13 ที่เปื้อนคราบเลือดดำๆ แต่ช่วงคอของมันว่างเปล่า มันค่อยๆ ยื่นมือซีดๆ ออกมาข้างหน้า เหมือนจะขอลูกบาสของมันคืน เอกมันสลบไปตั้งแต่วินาทีนั้นครับ ตื่นมาอีกทีที่ห้องพยาบาล ลุงจื้นนั่งอยู่ข้างเตียง แล้วพูดเบาๆ ว่า "บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ารอให้มันมาช่วยซ้อม หลัง 3 ทุ่มเป็นเวลาของไอ้นั่น มันแค่อยากเล่นบาสแค่นั้นแหละ" เอาจริงๆ นะ ผมไม่เคยซ้อมบาสเกินทุ่มหนึ่งเลย เพราะโรงยิมแห่งนี้ หลัง 3 ทุ่ม นักกีฬาจะไม่ใช่คนที่เป็นคนเล่นแล้วล่ะ
อีกเรื่องที่เป็นตำนานของโรงเรียนแห่งนี้ ผมเคยได้ยินรุ่นพี่เล่าว่า มีนักเรียนที่อยู่ดีๆ ก็หายไปเมื่อหลายปีก่อน แต่โดนปิดข่าว ซึ่งมันผ่านมาหลายปีจนจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ตอนเรียนอาจารย์เก่าๆ เหมือนก็เคยพูดเรื่องนี้ด้วย มันเป็นเรื่องเล่าสุดหลอนที่ลึกลับมากๆ ของโรงเรียนแห่งนี้เลย เรื่องเล่ามีหลายทางมาก ผมได้เรียบเรียงมาไว้ประมาณนี้ครับ ก็เรื่องนี้นี่แหละ ที่ทำให้อาคารหลังโรงเรียนต้องมีรั้งกั้นไว้ห้ามเข้า เพราะตอนที่ผมเรียนอยู่ ผมยังเคยถามรุ่นพี่อยู่เลย ว่าตึกนี้ทำไมเขาไม่เปิดใช้ล่ะ เพราะอาคารก็ยังดูดีไม่ได้ร้าวหรือพัง รุ่นพี่ก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า "เออ ต้อม มึงเล่นบาสแถวนี้ทุกวัน มึงเคยสังเกตห้องเก็บของเก่าๆ หลังโรงเรียนที่ไม้กระดานมันตอกปิดตายไว้ปะ เออ นั่นแหละ อย่าไปเดินป้วนเปี้ยนแถวนั้นตอนโพล้เพล้นะมึง มึงรู้ปะ ทำไมรุ่นกูถึงสั่งห้ามนักห้ามหนา คือย้อนไปหลายปีก่อน มีรุ่นพี่ ปวส 4 คน เป็นพวกขาโจ๋ประจำรุ่น เดินไปไหนนี่คนหลบกันหมด พวกแม่งใจร้อน คึกคะนอง จนไปทำเรื่องเหี้ยๆ ที่เกินให้อภัยกับนักเรียนหญิงคนหนึ่งในห้องเก็บของนั่นแหละ น้องเขาทนความอัปยศไม่ไหว สุดท้ายน้องเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการผูกในห้องนั้นเลย ทิ้งไว้แค่ความแค้นที่มันซึมเข้าไปในเนื้อไม้ แล้วมึงเชื่อเรื่องกรรมตามสนองปะล่ะ เพราะหลังจากนั้นไม่นานสี่คนนั้นมันเจอดีกันถ้วนหน้าเลยว่ะ คนแรก ไอ้ที่เป็นหัวโจก กูเห็นมันสภาพสุดท้ายคือเหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นเดือน ขอบตาแม่งดำปี๋ มันบอกว่าทุกครั้งที่หลับตา มันจะรู้สึกเหมือนมีเส้นผมยาวๆ มารัดคอจนหายใจไม่ออก เวลามันถอดเสื้อนะมึง รอยแดงปื้นใหญ่รอบคอแม่งเหมือนรอยเชือกบาดชัดๆ ทั้งที่แม่งไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ จนวันสุดท้ายที่คนเห็นมันนะ มันวิ่งเตลิดเข้าป่าหลังโรงเรียนเหมือนหนีอะไรบางอย่าง แล้วแม่งก็ไม่กลับออกมาอีกเลย ทั้งตำรวจทั้งอาสาช่วยกันหาก็หาไม่เจอ คนที่สอง มีคนเห็นมัน ไอ้คนนี้สายยุ มึงเชื่อมะ แม่งตัวเปียกตลอดเวลาว่ะ ต่อให้อยู่กลางแดดเปรี้ยงๆ ผิวหนังแม่งจะลื่นๆ เหมือนมีเมือก แล้วกลิ่นนี่คือเหม็นสาบน้ำเน่าโชยมาเลย มีคนบอกว่าเคยเห็นมันนั่งพึมพำคนเดียวว่า ขอโทษ อย่าดึงลงไป ไม่เอา ไม่เอา ขอโทษ แล้ววันหนึ่งไอ้นั่นก็หายไปไม่มาโรงเรียนอีกเลย ส่วนไอ้คนที่สาม มีคนบอกว่าไอ้นี่มันถ่ายคลิปปล่อยลงเน็ต คนนี้แม่งหลอนประสาทสุด มันบอกใครก็ไม่เชื่อว่ามันเห็นเงาผู้หญิงยืนซ้อนหลังทุกคนที่มันคุยด้วย แม้แต่ในมือถือแม่งนะ รูปที่ถ่ายติดเพื่อนติดฝูง กลายเป็นหน้าซีดๆ ของน้องคนนั้นจ้องเขม็งมาทุกรูป วันสุดท้ายที่คนเห็นมันนะมึง มันทำท่าเหมือนจะควักตาตัวเองว่ะ แล้วก็วิ่งหายเข้าไปในอาคารเรียนที่มืดสนิท หาตัวไม่เจอจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่กูสยองสุดคือไอ้คนสุดท้าย ไอ้คนที่คอยเฝ้าประตูว่ะ จู่ๆ แม่งก็ใบ้รับประทาน พูดไม่ได้ซะงั้น แต่มันจะใช้เล็บจิกโต๊ะจนเป็นรอยขูดขีดสั้นๆ ซ้ำๆ ว่า มันมาแล้ว คนสุดท้ายนี่แหละมึง มีคนเห็นมันไปยืนร้องไห้โฮอยู่หน้าห้องเก็บของนั่น สภาพคือนิ้วมือแม่งแหว่ง เลือดอาบ เหมือนแม่งพยายามจะงัดประตูไม้ที่ปิดตายเข้าไปข้างใน แล้วรอยเลือดแม่งก็หายไปในห้องนั้นแหละ ทุกวันนี้เหรอต้อม ถ้ามึงใจกล้าพอเดินผ่านหลังโรงเรียนช่วงโพล้เพล้ตอนที่คนเขากลับกันหมดแล้วนะ มึงลองเงี่ยหูฟังดีๆ มึงจะได้ยินเสียงเล็บขูดไม้ดัง แควก แควก ออกมาจากข้างในห้องเก็บของ พร้อมเสียงสะอื้นของคนสี่คนที่ร้องประสานเสียงกัน เหมือนพวกแม่งถูกขังอยู่ในนั้นเพื่อชดใช้กรรมว่ะ เพราะงั้นเล่นบาสเสร็จก็รีบกลับบ้านนะต้อม อย่าไปเที่ยวเดินเล่นแถวนั้น กูเตือนมึงด้วยความหวังดี เอาจริงนะ ไม่ต้องบอกผมก็ไม่คิดจะเดินไปเฉียดแถวนั้นเลย เพราะทุกครั้งที่เดินผ่านเพื่อไปอีกตึกหนึ่ง ผมไม่เคยรู้สึกดีกับอาคารเรียนหลังนั้นเลย ผมเคยถามเพื่อนๆ ในรุ่นเดียวกัน ทุกคนรู้สึกเหมือนกันหมด
มึงรู้ไหม ทำไมต้องเป็นเสียง ตึก ตึก ที่บันไดวนตึก 6 คือเรื่องจริงมันไม่ได้แค่ตกบันไดธรรมดาว่ะ แต่มันหลอนกว่านั้น เพื่อนสนิทผม ไอ้คิง เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังตอนเล่นบาสเสร็จ คืนนั้นเด็กผู้หญิงชื่อเมย์อยู่ทำโครงงานดึกที่ชั้น 4 ตึก 6 เวลานั้นนักเรียนส่วนใหญ่ทยอยกลับกันเกือบหมดแล้ว ตรงนั้นมีเสียงลมพัดผ่านช่องระบายอากาศ เมย์ทำโครงงานเสร็จประมาณทุ่มครึ่งมั้ง เห็นว่าดึกแล้ว ทุกคนกลับกันหมดแล้ว เมย์เลยรีบเก็บของ แล้วกึ่งวิ่งกึ่งเดินลงบันไดวน เพราะกลัวความมืด แต่มึงก็นึกภาพบันไดวนโรงเรียนเราออกใช่ไหม ขั้นมันแคบ แล้วราวจับมันเป็นเหล็กเย็นๆ จังหวะที่เมย์รีบวิ่งลงมาถึงรอยต่อชั้น 3 กับชั้น 2 ก็สะดุดขาตัวเองซะงั้น แต่ที่ซวยสุดคือจังหวะที่มันถลาล้มลงไป หัวมันไม่ได้ฟาดพื้นธรรมดานะ แต่มันดันพุ่งเข้าไปขัดอยู่ในช่องว่างระหว่างซี่กรงเหล็กของราวบันไดด้วยความแรง แรงกระแทกนั้นทำให้คอเมย์หักทันที น้องเขาตุ๋ยคาที่ ในสภาพที่หัวยังคาอยู่ในซี่กรงเหล็กนั่น แต่ที่หลอนสุดคืออะไรรู้ปะ ร่างของเมย์ที่เหลือมันไม่ได้ตกลงไปที่พื้นว่ะ แต่มันห้อยต่องแต่งอยู่เหนือขั้นบันได ลมที่โกรกเข้ามาทางช่องบันไดวน พัดจนร่างน้องเขาแกว่งไปแกว่งมา ทำให้ปลายเท้าในรองเท้าหนังนักเรียนของน้องเขากระแทกกับขั้นบันไดเป็นจังหวะ ตึก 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 กว่าภารโรงจะมาเจอตอนเช้า ร่างนั้นก็แกว่งกระแทกบันไดอยู่ทั้งคืน จนรองเท้าหนังนักเรียนที่ขัดมาเงาวับข้างนั้นสึกไปจนเห็นเนื้อขาวซีดๆ เลย หูย พูดแล้วก็ขนลุก นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาใครขึ้นตึก 6 คนเดียว ถึงได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังตลอด เพราะวิญญาณเมย์อาจจะยังวนเวียนพยายามจะก้าวลงบันไดขั้นนั้นให้พ้น เพื่อที่จะได้กลับบ้านสักที ตึก 6 เนี่ย ใครขึ้นคนเดียวช่วงโพล้เพล้ต้องโดนกันหมดครับ ผมเองก็เคยเจอ วันนั้นผมต้องขึ้นไปเอาของที่ลืมไว้บนห้องเรียน ตอนที่เดินขึ้นบันไดวน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ตึก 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 จังหวะมันหนักแน่นเหมือนคนใส่รองเท้าส้นแข็งๆ เดินตามหลังผมมาติดๆ ตอนนั้นผมขนลุกทั้งตัวจริงๆ คิดซะว่าโดนแล้วกู เพราะตอนขึ้นมาเพื่อนผมไม่มีใครขึ้นมาด้วยสักคน ตอนนั้นผมใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มครับ ผมรีบก้าวเท้าให้ไวขึ้น เสียงข้างหลังก็ไวตาม จนผมตัดสินใจหันขวับไปมอง ภาพที่เห็นคือครูฝ่ายปกครองท่านหนึ่งยืนอยู่ตรงหัวโค้งบันไดชั้นบนพอดี แกยืนมองผมนิ่งๆ ผมนี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยครับ อ๋อ ครูนั่นเอง เล่นเอาซะใจหายหมดเลย ผมยกมือไหว้ครูแล้วรีบไปเอาของจนเสร็จ เรื่องมันควรจะจบแค่นั้นครับ จนกระทั่งหลายวันต่อมา ผมเจอครูท่านเดิมเดินอยู่ที่สนามบาส ผมเลยเข้าไปทักแกว่า วันก่อนขอบคุณนะครับครูที่อยู่เป็นเพื่อนผมตอนขึ้นตึก 6 ครูแกขมวดคิ้ว แล้วถามว่า เพื่อนอะไรนะ ปกติครูเดินตรวจตึกคนเดียว แต่ครูไม่ได้ตามเธอไปนะ ครูเห็นเธอวิ่งหน้าตั้งขึ้นไป ครูเลยหยุดดูอยู่ห่างๆ ผมเริ่มหน้าซีด แต่ที่ทำให้ผมช็อกที่สุด คือผมก้มลงมองที่เท้าของครูครับ ครูใส่รองเท้าผ้าใบพื้นยางนิ่มๆ ที่เดินยังไงก็ไม่มีทางเกิดเสียงตึก ตึก หนักๆ แบบที่ผมได้ยินแน่นอน แล้วเสียงฝีเท้าที่เดินตามหลังผมมาติดๆ จนถึงขั้นที่ผมรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบนขั้นบันไดนั้น มันคือเท้าของใคร
เอาละครับ มาถึงเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตรงของผม ที่ทำเอาผมจำไปจนตลอดชีวิตเลย ต้องเท้าความก่อนว่า สมัยที่ผมเรียน ปวช กิจกรรมหลักของผมคือการเล่นบาสเกตบอลครับ ผมเรียนภาคบ่ายสมทบ ทำให้มีเวลาว่างช่วงเช้าเยอะมาก ผมเลยสิงอยู่ที่สนามบาสทุกวัน นั่นทำให้ผมได้รู้จักและสนิทกับรุ่นพี่กลุ่มหนึ่ง เป็นพี่ๆ ปวส ครับ พวกเราเล่นบาสด้วยกันทุกวันมาเป็นปี จนสนิทกันมาก ชนิดที่ว่าไปค้างบ้านกันได้ ดื่มด้วยกันได้ จนกระทั่งถึงช่วงที่พี่ๆ เขาใกล้จะจบการศึกษา ปวส 2 วันนั้นพี่ๆ เขาชวนผมว่า ต้อม ไปแข่งบาสที่ต่างจังหวัดกันไหม ไปเช้าเย็นกลับ แน่นอนครับ ผมไม่ปฏิเสธ เราไปด้วยกัน 7 คน ระหว่างทางที่เราขับรถไปแข่งกันในช่วงเช้า เราผ่านบ้านร้างเก่าๆ หลังหนึ่งริมทาง พี่คนหนึ่งในกลุ่มชี้ให้ดูและพูดขึ้นมาเล่นๆ ว่า เฮ้ย บ้านหลังนี้หลอนดีว่ะ ขากลับลองแวะมาเข้าไปลองของหน่อยไหม ตอนนั้นแดดจ้า ลมพัดสบาย ผมก็คิดว่าพี่เขาพูดเล่นขำๆ ตามประสาวัยรุ่นครับ เราไปแข่งบาสกันอย่างสนุกสนานจนถึงเย็น ขากลับบรรยากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปตามแสงอาทิตย์ที่หายไป พอมาถึงพิกัดเดิม พี่เขาก็หักรถแวะจริงๆ ตอนนั้นผมเริ่มใจคอไม่ดีครับ ด้วยความที่สนิทกันและคิดว่ามากันหลายคน คงไม่มีอะไร แต่ทันทีที่รถจอด และเท้าของผมก้าวข้ามรั้วบ้านร้างเก่าหลังนั้นเข้าไป ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปทันทีครับ ถนนข้างนอกที่ห่างไปไม่กี่เมตร รถยังวิ่งกันขวักไขว่ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าข้างทางยังสว่างจ้า แต่พอเท้าก้าวเข้ามาในเขตบ้าน ทุกอย่างมันกลับเงียบกริบ เหมือนมีกำแพงล่องหนมาบดบังเสียงโลกภายนอกไว้ ลมที่เคยพัดตีหน้าตอนอยู่บนรถกลับนิ่งสนิท จนอากาศมันดูน่าอึดอัด กลิ่นเน่าๆ คล้ายซากสัตว์ตายโชยมาแตะจมูกเป็นระยะๆ จนสัญชาตญาณมันตะโกนบอกผมว่า เราไม่ควรอยู่ที่นี่เลย จะเข้ามาเพื่ออะไร พวกเราเจ็ดคนเข้ามานั่งล้อมวงกันกลางโถงบ้านที่ฝุ่นเขรอะ เราตัดสินใจเล่นผีถ้วยแก้วกันครับ ในใจผมตอนนั้นบอกตรงๆ โคตรกลัวเลย ผมก็พยายามมองไปรอบๆ ไปเห็นหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง ผมคิดในใจว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ผมจะกระโดดออกทางนี้แหละ ผมไม่กล้าเล่นครับ ได้แต่มองรุ่นพี่เขาเล่นผีถ้วยแก้วกัน จู่ๆ ก็มีเสียง เฮ้ย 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 แก้วมันก็เริ่มขยับเองครับ มันหมุนวนไปมาด้วยความเร็วที่พวกเราไม่ได้ดัน "เฮ้ย ใครแกล้งวะ" รุ่นพี่คนหนึ่งพูดขึ้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านหลังคอผมไป พวกเราทุกคนเริ่มสติหลุดครับ หลับตาปี๋ แล้วพากันสวดมนต์ นะโมตัสสะกันระงม กะว่าจะใช้ธรรมะข่มไว้ แต่แล้วรุ่นพี่ที่นั่งข้างๆ ผม แกตัวแข็งทื่อ หน้าซีดเผือดเหมือนเห็นอะไรที่ไม่น่าเห็น แกตะโกนสุดเสียงว่า "วิ่งโว้ย" วงแตกสิครับ ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นคนระวังตัว ผมเล็งหน้าต่างบานหนึ่งไว้แต่แรกแล้วครับ ว่าถ้ามีอะไร กูจะออกทางนี้แหละ ผมกระโดดพุ่งพรวดออกทางหน้าต่างนั่นทันที วิ่งหน้าตั้ง ไม่เหลียวหลังกลับไปมองที่รถแบบสุดชีวิต จนกระทั่งทุกคนมาถึงรถ เราขับรถหนีออกมาจนถึงปั๊มน้ำมันที่ห่างออกมาพอสมควร พอลงมาเช็คชื่อกัน ใจหายวับเลยครับ หายไปคนหนึ่ง พี่ ปวส. ที่เป็นหัวโจก หายไป พวกเราทำใจอยู่นานครับ สุดท้ายต้องรวบรวมความกล้าขับรถกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกรอบ พวกเราเดินเข้าไปตามหา จนไปเจอพี่เขานอนสลบเหมือดอยู่หน้าห้องน้ำเก่าท้ายบ้าน สภาพแกคือหน้าขาวซีด ปากสั่นผงาบงาบ เราพารุ่นพี่คนนั้นออกมาจากบ้านมาที่ปั๊มอีกครั้ง พอเราปลุกจนแกได้สติ แกเล่าเสียงสั่นว่า "ตอนวงแตก กูก็วิ่งตามพวกมึงออกมาว่ะ แต่กูเห็นเพื่อนคนหนึ่งกวักมือเรียกให้กูแอบในห้องน้ำก่อน กูก็คิดว่าเป็นพวกมึง เลยรีบตามเข้าไป แต่พอเงยหน้ามองมันชัดๆ ร่างที่กวักมือกูมา มันไม่มีหัวว่ะ" ภาพตัดสลบไปตอนนั้นเลยครับ ส่วนรุ่นพี่คนที่ตะโกนสั่งให้วิ่ง แกมาเฉลยตอนหลังว่าทำไมถึงตะโกนแบบนั้น แกบอกว่าระหว่างที่ทุกคนหลับตาปี๋ ท่องนะโมนะโมกันอยู่นั้น จู่ๆ มีแรงลมเย็นมาปะทะที่หู และมีเสียงกระซิบแหบพร่าของผู้ชายคนหนึ่งพูดกรอกหูแกมาชัดๆ ว่า "นะโม กูไม่กลัวหรอก" จังหวะนั้นเป็นใครก็ต้องสติแตกครับ คืนนั้นไม่มีใครกล้าแยกย้ายกลับบ้านครับ เราอยู่รวมกันจนถึงเช้า แล้วพากันไปทำบุญที่วัดทันที เรื่องนี้มันสอนผมอย่างหนึ่งนะครับ การลองของไม่ใช่เรื่องสนุก บางสถานที่เขามีเจ้าของ และเขาอาจจะไม่ชอบให้ใครไปรบกวน ความคึกคะนองเพียงชั่ววูบ อาจจะทำให้คุณต้องขวัญเสียไปตลอดชีวิต เหมือนรุ่นพี่ผมที่ตั้งแต่วันนั้น แกไม่กล้าแม้แต่จะเล่นบาสจนมืดอีกเลย ถ้าชอบเรื่องราวสยองขวัญจากประสบการณ์ตรงของผมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe ช่อง TeeNeeKhotHian ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความหลอนใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี อย่าลืมเช็คใต้เตียงก่อนนอนนะครับ สวัสดีครับ